สวัสดีค่ะ ฝนก็สิตก ทั้งอาทิตย์พี่น้อง แต่อันนี้มันยังเซาไคแน่บางเว็นน่ะตกแฮงหลายบัดที่นี้ยัง เป็นรินหน่อยๆอยู่พี่น้อง แล้วบัดที่นี้อั่นแม่ต่ายก็จะพาลูกออกไป หาซื้อกับข้าวมาไว้เนาะจ้ะเพราะว่าพรุ่งนี้ฝนก็สิตกอีกเนาะ ไปซื้อกับข้าวก็จะเอารถเข็นคันใหญ่ไปพี่น้องมันแบกหนัก อื้อ นิดหน่อย ถือร่มคนละคันเนาะ ร่มนี่นานซื้ออยู่สวีเดน เลยสิพังก่อน <laughs> ลีน่าเล่น มันมิกกี้เมาส์ของนาง ส่วนแม่นวินนั่น ร่มเพิ่นน่ะ แม่ต่ายซื้อมาตั้งแต่เมืองไทย <laughs> ตั้งแต่แม่นวินเป็น baby เพิ่นใช้ทะนุถนอมเด้แม่นวิน แม่วินแว่นตาลูก <laughs> ต่ายจะมาเอา ของขวัญ ของขวัญเนาะจ้ะ เอาอันนี้ละ
Car.
อ๋อเขาเสียเด้อ
Jag vill inte ha den.
ตอนนี้แม่ก็ซื้อของเต็มรถจ้ะพี่น้อง อู้พี่น้องค่ะเพิ่งเข้ามาบ้าน นี่ก็หกโมงแลงแล้วพี่น้องหกโมงเย็นแล้วจ้ะสวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนสวัสดีด้วยจ้ะ ไปซื้อ กับข้าวเข้าบ้านนะจ๊ะอาหารกับข้าวเข้าบ้านเนาะ เพราะว่าตู้เคลียร์ตู้เย็นตู้แข็ง ก็จะเริ่มหมดละอ่า เป็นวันที่เราซื้ออาหารเข้าบ้าน กล่องนี้แม่ต่ายซื้อมาตั้งแต่เป็นอาหารผักรวมนะจ๊ะเอ่อ ยี่สิบโครนจ้ะบางมื้อบางมื้อก็ได้บางมื้อก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ มันก็จะ ผักกัน เริ่มจะบ่ค่อยดีเนาะพี่น้อง แต่มันก็กินได้เนาะ พอเอามาไว้ถ้าผัด อันนี้เป็นอิหยังเกาะพอพริกอะ นี่พอพริกอะ แอปเปิ้ล อันนี้บักส้ม อันนี้ก็พอพริกอะ อันนี้ก็คงจะเอาไว้ถ้าผัดเนาะจ้ะนี่ นี่มันสิเหี่ยวๆจังซี่จักหน่อย แต่ก็คุ้มอยู่ยี่สิบโครนส่วนอันนี้ แข็งอยู่จ้า ส่วนอันนี้เนาะจ้ะอิหยังเกาะ koriander <laughs> ของยี่ห้อเอโกเอโกโลกิสพุ่นเด้ แต่มันจะเริ่มเหี่ยวแล้วเขาเลยขายออกพี่น้อง นี่ แต่ก็ได้กินพอได้กินอยู่นี่จ้ะพี่น้องนี่เนาะยังเขียวอยู่นิดหน่อยแต่ข้างล่างนี่มันจะเริ่มเหลืองละเขาก็จะขายออกเนาะจ้ะ กล่องบักใหญ่ หมดถาดนี่ยี่สิบโครนค่ะ เนาะ นี่ นี่ก็คงจะไว้ผัด ผัดใส่แต่น้ำปลาก็ยังแซ่บกับใส่กระเทียม หอมกระเทียม นี่กับพริกเนาะจ้ะแล้วก็ ผัก koriander นี่ค่ะยี่สิบโครนก็คุ้มอยู่พี่น้อง ถ้าไปซื้อแต่นี่ก็สิบห้าสิบหกสิบห้าสิบหกโครนแล้ว นี่ได้พอพริกกะน้ำสาม สามลูก เนาะจ้ะเนาะ นี่ยี่สิบโครนค่ะ ซื้ออย่างมาแน่เนาะกระดาษห้องน้ำ ซื้อนมมาหนึ่งป๋อง แบกนักเข็นรถ ปีกไก่แม่นวินบอกว่าอยากกินหนังไก่ ถ้าน่องไก่มันบ่ค่อยมีหนังไก่เนาะพี่น้องก็เลยซื้อเป็นแบบปีก ซื้อแฮมเบอร์เกอร์มาไว้ให้ลูกมาไว้ถ้าทำกินอยู่บ้านซื้อจังซี่มันจังถูกพี่น้องถ้าไปกินในร้านมันก็แพงต้องซื้อจังซี่นี่ แม่ต่ายซื้อจังซี่ล่ะ นี่ก็จะได้กี่ชิ้นนี่แปดชิ้นพี่น้องคะ จะไว้ใส่ตู้ฟรีซ ได้แปดชิ้นเนาะจ้ะ ไว้แช่ตู้แข็ง เราก็มีอาหารแล้ว นี่ก็เป็นไข่ค่ะ ไข่ไซส์ใหญ่เนาะเป็นไข่สตูละ โอ้กันใหญ่อยู่ได้ละสำหรับเป็นร้านสวีเดนนี่ ไข่ไก่ สิบสองฟอง ผ้าเช็ดเนาะจ้ะ ซื้อมิลเชคมาไว้ให้ลูก มิลเชคนม นมช็อกโกแลตกับแบบสตรอเบอรี่เนาะจ้ะไว้ให้แม่นวิลลี่ ส่วนอันนี้ก็เป็น kvarg คือจังโยเกิร์ตนะจ๊ะพี่น้อง แต่จะเป็น kvarg เป็นอันนี้เป็นรสอ่าอิหยังก็รสสตรอเบอรี่เนาะจ้ะเป็นรสสตรอเบอรี่ โอ้ยบ่แม่นโทษเด้อพี่น้อง รส blåbär บลูเบอร์รี่เราผิดจ้ะรสบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น รส päron กับ vaniljsmak päron กับ pear บ่แล้วก็ วานิลลาเนาะจ้ะ อันนี้ก็ไม่มีน้ำตาล สิบเปอร์เซ็นต์โปรตีนเนาะจ้ะสิบ สิบเปอร์เซ็นต์โปรตีนแล้วก็ไม่มี สิบเปอร์เซ็นต์โปรตีนไม่มีน้ำตาลแล้วก็ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เอ่อ fett เนาะจ้ะ แม่ต่ายจะไว้กินกับมุสลีอหย่างนี้สิ <coughs> อันนี้ก็ เป็นชีสแฮมเบอร์เกอร์ย่ามจะทำอันนี้เราจะแฮมเบอร์เกอร์ ซื้อเนื้อหมูมาไว้เนื้อหมูบด ไปหากับบ่มีกระดูกหมูพี่น้อง ไปต้มจืดหรือว่าไปเฮ็ดแต่ ผัดอีหยัง เอาลุงมาเอากล่องลงไปหรือว่า อืมหรือว่า เออไปกินกับทาโก้บ่น่าจะว่ากันไปกล้วยเนาะจ้ะ กล้วยนี่ก็ยี่สิบสี่โครน จุดสี่สิบสาม นี่ก็ หนึ่งกิโลยี่สิบกรัมเนาะจ้ะ เออ ขวดน้ำ พอให้น้ำกระจากบ้านพี่น้อง ฝนเศร้าตกได้จังได้ออกไปฝนจะตกทั้งอาทิตย์พี่น้องค่ะ ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์เนาะจ้ะ ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ก็จะแช่ตู้ fryse ได้จ้ะพี่น้อง แล้วก็ขนมปังไว้เด็กน้อยกินยามมื้อเช้าเนาะจ้ะ น้ำซุปไก่เนาะจ้ะซุปไก่ แม่วินก็กินน้ำแม่ได้อยู่ แต่ยามแม่วินอยากกินซั่นแม่ก็กิน ส่วนอันนี้ <laughs> ร้านเขาให้เป็นของขวัญเนาะจ้ะเป็นของขวัญวันเกิดเนาะจ้ะ มันจะ เขาเรียกว่าหยังก็ให้รีบไปเอาก่อนวันที่ก่อนวันที่ วันที่แปด augusti แม่ตายก็ได้รีบไปเอาเนาะจ้ะ นี่จ้ะนี่ก็ได้ได้ฟรีมาเนาะจ้ะจากร้านเนาะเพิ่นก็จะให้ เขาจะมีคือจังแบบเมลมาส่งให้เฮาจังซี่นะว่านี่เออสุขสันต์วันเกิดจังซี่แต่ก็เป็นสมาชิกร้านนี้เนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละพี่น้องอันนี้ก็จังเปิดให้ลูกกินอันนี้มันเป็นแบบแช่แข็งได้พี่น้องนี่แบบแช่แข็งแม่ไตจะเอาได้แช่แช่แข็งเพราะว่าจะไม่ได้กินตอนนี้เพราะหน้าร้อนนี่เด็กน้อยก็ได้กินเค้กได้กินหยังแล้วอันนี้เอาไว้กินยามเฮายามเฮาบ่มีอีหยังแกเป็นคือจังแบบแบบของหวานอีหยังจังซี่ล่ะยามลูกอยากกินฟิกาฟิกากะกาฟงกาแฟอีหยังจังซี่เนาะจ้ะกะ พุ่นละ ยามใดยามหนึ่งจังจะเอาออกมากินแม่ไตก็จะแช่แข็งค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ มื้อนี้ก็ซื้อทั้งหมด โอ้ยก็หลายอยู่เด้อพี่น้องสำหรับหนู เออ อันนี้ก็จะแช่เย็นอันนี้ก็ไข่ เมื่อย แบกอัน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  ของใส่อันถุงแล้วก็ แบกขึ้นเนิน ลูกก็ซอยแม่อยู่แต่มันก็หนักเนาะพี่น้องแบกขึ้นเนินจูงขึ้นเนินแล้วบัดที่นี่กลัวเด็กน้อยอยากขึ้นบันไดอีก แล่นขึ้นบันไดแล้วบัดที่นี่นี่น่ะก็แล่นลงเอกแม่บอกเลยบอกว่าแม่เสียวของมาไว้บ้านเฮาเข้าบ้านได้แล้วนั่นแหละถ้าไปนำแม่นี่กว่าสิได้เข้าบ้าน แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าผู้อื่นมาส่งอยู่หน้าประตูนี่เฝ้าเข้าบ้านไว้บ่ข้างอืมเอาอิหยังเนาะมาให้แม่
Fryser du?
อ๋อแม่แม่นู้นแม่หนาวบ่หนูเอาผ้ามาให้โอ้ยแม่บ่หนาวดอกลูก Tack så mycket ลูกขอบคุณค่ะอืมโอเค Får du säga hej ท่านผู้ชม
Hej!
เอ้ยท่านผู้ชม
Hej Tante Flam.
Hej då ท่านผู้ชม
Hej då!
บ๊ายบาย เอาแม่นวินก็อยาก say hej då
Hej då!
Hej då ท่านผู้ชมบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า
Bye bye!